ค่ะ ในขณะที่ทางฝั่งกัมพูชาเองนะคะ เมื่อวานนี้ก็มีการออกมาตอบโต้ถึงข้อมูลหลังจากที่ผู้พันเบิร์ตนะคะ หรือว่าพลตรีวันชนะสวัสดี ผู้อำนวยการสำนักงานประสานงานภารกิจด้านความมั่นคง กับกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักรเนี่ยได้ออกมาโพสต์ถึงข้อความว่าการที่ทางฝั่งกัมพูชาเขาตัดไฟจากไทย เดิมทีเนี่ยมีทั้งหมด 9 จุดนะคะ แต่พอไปตรวจสอบข้อมูลแล้วเนี่ยที่เขาบอกตัดแล้วตัดเพียงแค่ 3 จุด อีก 6 จุดก็ยังคงดำเนินการอยู่นะคะ 3 จุดที่ว่าที่ตอนผู้พันเบิร์ตบอกไว้อะค่ะที่ว่าเขาตัดไปก็คืออยู่ที่สระแก้ว 2 จุดด้วยกันที่บ้านคลองลึกไปปอยเปตจังหวัดบันเตเมนเจยนะคะ กับอีกจุดหนึ่งคือที่บ้านคลองลึกไปปอยเปตเหมือนกันนะคะ อันนี้เป็นวงจรที่ 2กับที่จังหวัดตราดที่บ้านหาดเล็กไปบ้านหาดทรายยาวนะคะที่เกาะกงของฝั่งกัมพูชานี่คือทางเว็บไซต์ Khmer Times เขาก็มีการรายงานออกมาว่า 3 จุดในที่เราบอกไป ส่วนอีก 6 จุดเนี่ยนะคะเขาก็ยังคงมีการใช้ไฟจากประเทศไทย มีสระแก้ว 2 จุด สุรินทร์ 1 จุด แล้วก็ที่จันทบุรี 3 จุดนะคะแต่ว่าเมื่อวานนี้ค่ะทางการไฟฟ้าแห่งกัมพูชาหรือว่า EDC เขาถึงออกแถลงการโต้ข้อมูลนี้เลยนะคะ โดยมีการแจ้งข่าวให้ทราบโดยที่การบอกว่าตอนนี้กัมพูชาไม่ได้นำเข้าไฟฟ้าจากไทยแล้วนะ ไปจ่ายไฟฟ้าในพื้นที่ของกัมพูชาเนี่ยไม่มีไฟฟ้าของไทยเลยค่ะ ขณะที่รัฐมนตรีกระทรวงเหมืองแร่และพลังงานของกัมพูชาก็ยืนยันว่ากัมพูชามีไฟฟ้าเพียงพอภายในประเทศในสำหรับการต้องการใช้ของคนภายในประเทศกัมพูชาอันนี้เขาก็ออกมาตอบโต้ข้อมูลในส่วนนี้ ซึ่งทางของพลตรีวันชนะหรือว่าผู้พันเบิร์ดเนี่ยท่านก็โพสต์เอาไว้เมื่อ 2 วันที่แล้ว 24 มิถุนายนใช่ไหมคะ แล้วก็ออกมาตอบโต้ข้อมูลก็คงเป็นข้อมูลล่าสุดเมื่อวานนี้ เพราะว่าในขณะเดียวกันค่ะทางผู้พันเบิร์ดเองเมื่อวานนี้ก็ออกมาโพสต์ข้อความล่าสุดเมื่อประมาณช่วงสัก 6 โมงเย็นที่ผ่านมานะคะ เพราะว่าผู้พันเบิร์ดบอกไปตรวจสอบแล้วล่ะ ก็พบว่าตอนนี้ไฟจากไทยส่งไปกัมพูชามีค่าเป็นศูนย์ก็แปลว่าข้อมูลตรงกันและว่าตอนนี้กัมพูชาไม่ได้มีการส่งไฟจากไทยข้ามไปยังฝั่งกัมพูชา
ก็เหมือนกับท่านจะย้ำอีกทีนึงเนี่ยเราไม่ได้ตัดเรายังส่งเหมือนเดิมแต่คนที่ตัดเนี่ยนะฮะก็คือฝั่งกัมพูชาตัดสายส่งจากของเราแล้วก็ไปใช้จากประเทศเวียดนามแทนฮะ
ค่ะ ค่ะในส่วนที่ทางผู้พันเบิร์ดเนี่ยอยากจะสื่อสารก็คืออยากสื่อสารไปถึงชาวกัมพูชาด้วยเลยนะคะเขาบอกว่าความเดือดร้อนของชาวกัมพูชาที่กำลังรับอยู่ในขณะนี้เป็นผลมาจากการตัดสินใจของรัฐบาลกัมพูชาทั้งสิ้นที่สถานการณ์ล่วงเลยมาจนถึงปัจจุบันรัฐบาลกัมพูชาเป็นผู้เริ่มก่อนผู้พันเบิร์ดอธิบายตั้งแต่การสร้างสถานการณ์นู่นเลยค่ะเผาศาลาตรีมุขแล้วก็นำกำลังล้ำเขตแดนไทยที่แนวต้นพญาสัตบรรณจากนั้นไทยเนี่ยก็ไม่ได้เริ่มมาตรการก่อนนะคะเพียงแต่เราแค่คิดเบาๆเท่านั้นเองเราอยู่ในความคิดแต่ฝั่งกัมพูชาเริ่มทำการตอบโต้เลยค่ะด้วยมาตรการสร้างความเดือดร้อนให้กับชาวกัมพูชาเอง ไทยแค่คิดตัดไฟแต่กัมพูชางดใช้ไฟไปก่อนเลยนะคะกลับไปใช้กำลังผลิตในประเทศที่ต้องมีอาการติดติดดับดับอันนี้ก็เป็นเสียงสะท้อนจากชาวกัมพูชาด้วยเหมือนกันส่วนเรื่องไฟฟ้าปัจจุบันงดใช้ไปแล้ว 9 จุดตรวจสอบแล้วนะคะไทยก็ยังคงปฏิบัติตามสัญญาเรื่องการจ่ายไฟเหมือนเดิมเพียงแต่ว่าทางฝั่งกัมพูชาเนี่ยเขาไม่ได้มีการเอาไฟจากเราไปใช้นะคะซึ่งตอบได้ว่ามันเป็นมาตรการร่วมกันนะ ที่มาตรการอื่นๆที่ออกมาในตามสถานการณ์คือไทยเราเนี่ยถ้าจะถามว่าเรามีการตัดไฟไหมเราก็มีแหละค่ะเพียงแต่ว่าการจะตัดไฟจะต้องมีมติจากทางสมช.ก่อนนะคะอย่างเช่นเรื่องที่เราบอกว่าเราจะดำเนินการคือการปราบปรามบรรดาอาชญากรรมไซเบอร์ใช่ไหมคะอันนี้เราก็ต้องดำเนินการอย่างจริงจังด้วยส่วนเรื่องของการตัดอินเทอร์เน็ตไทยก็แค่คิดค่ะว่าจะตัดแต่กัมพูชาเขางดใช้อินเทอร์เน็ตจากไทยไปเองนะคะแล้วก็ยังแถมมาด้วยเรื่องการงดดูละครงดใช้สินค้าไทยซึ่งเราก็ยังคงเห็นชาวกัมพูชาเนี่ยกักตุนสินค้าจากไทยกลับไปอยู่เลย
ผู้นำกัมพูชาเองเนี่ยสมเด็จฮุนเซนเมื่อวานนี้มีคลิปออกมาเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
ที่เดินอยู่ในบ้านแล้วก็รับประทานอาหารเปิดตู้เย็นตู้เย็นเนี่ยคุ้นๆภาษาเหมือนภาษาไทยเลยนะฮะแล้วก็บนโต๊ะอาหารเนี่ยมีขวดสีน้ำตาลที่มีสิงสารสัตว์แปะอยู่ข้างขวดในที่จะเป็นเบียร์ยี่ห้อหนึ่งก็ของเราอีกอะครับ
ค่ะ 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 อืม อืม นั่นแหละค่ะในขณะที่ภาคประชาชนเองก็ยังมีการเอาสินค้าจากไทยเราเนี่ยไปบริโภคในประเทศของเขานะคะส่วนที่กัมพูชาบอกว่างดมารักษาพยาบาลฝั่งไทยผู้พันเบิร์ตบอกว่ามาเถอะนะเราเนี่ยพร้อมช่วยกรณีฉุกเฉินเรารับได้ตลอดเลยนะคะที่ผ่านมาก็มีนักเรียนเข้ามาเรียนได้แล้วก็มีคนป่วยบาดเจ็บหนักๆเราก็ยังคงรับเข้ามาเพื่อที่จะดำเนินการรักษาพยาบาลอยู่นะคะส่วนในด้านอากาศยานที่กัมพูชาเขาบอกว่าถ้าหากว่ายิงเครื่องบินรบไทยได้เราจะตบรางวัลให้กับทหารกัมพูชาไทยคิดว่าจะตัดน้ำมันกัมพูชาก็งดการนำเข้าจากไทยไปก่อนซึ่งต่อไปค่ะสิ่งที่ผลกระทบออกมาก็คือว่าฝั่งกัมพูชาคงจะต้องใช้น้ำมันที่แพงขึ้นผ่านทางบริษัทผูกขาดของกัมพูชาด้วยพอไทยกำหนดเปิดปิดด่านเนี่ยตามเวลาแต่กัมพูชาก็กลับกลายเป็นว่ากำหนดเปิดด่านเหลื่อมเวลากันก็สร้างความยากลำบากให้กับประชาชนไปอีกนะคะผู้พันเบิร์ดยังทิ้งท้ายด้วยค่ะคุณผู้ชมบอกว่าไทยแค่คิดเบาๆผู้นำกัมพูชาก็เล่นใหญ่เกินเบอร์สร้างความเดือดร้อนให้กับประชาชนชาวกัมพูชาอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้และเมื่อวานในโลกโซเชียลอะค่ะสมเด็จฮุนเซนเองล่าสุดก็ออกมาเปิดแล้วนะ
ครับ
เปิดโซเชียลอีกแล้วนะก่อนหน้านี้เคยเปิดเปิดแล้วก็ปิดปิดแล้วก็เปิดเปิดแล้วก็ปิดอันนี้รอบ3แล้วนะคะก็เห็นว่ามีการโพสต์เกี่ยวกับภาพแล้วก็เป็นคลิปเนาะปลุกใจ
อืม
ชาวกัมพูชาว่าแบบไม่ให้ใครมารุกรานประเทศอะไรแบบนี้
นะฮะก็ท่านเล่นใหญ่เกินเบอร์ประมาณนี้เลยนะครับแล้วก็สิ่งที่ผู้พันเบิร์ตนะฮะจริงๆตอนนี้ท่านน่าจะเป็นผู้การแล้วแหละฮะพอยศพลตรีไปแล้วเนี่ยนะครับหรือรัฐบาลไทยเราพยายามจะอธิบายนะครับเราไม่ได้ตัดเน็ตเราไม่ได้ตัดไฟเราไม่ได้งดส่งน้ำมันเพียงแต่ว่ามันเป็นมาตรการของเรานะฮะที่จะทำในการที่จะแก้ไขปัญหาพวกสแกมเมอร์หรือว่าขบวนการ
ค่ะ
call center ในฝั่งกัมพูชาแต่ส่วนเรื่องของพี่น้องชาวกัมพูชาเนี่ยเรายังคงอำนวยความสะดวกอย่างเต็มที่เลยเพียงแต่ว่าพอเรายกระดับมาตรการตรงนี้เนี่ยกัมพูชาชิงตัดซะก่อน
ค่ะ ค่ะ แค่คิดเอง
ชิง ไม่นำเข้าซะก่อนชิงเรียกร้องชาวกัมพูชาไม่ใช้สินค้าอุปโภคบริโภคจากไทยซะก่อน
อืม
ดูละครทีวีเนี่ยไม่ใช้ของเราทั้งหมดเลย
ค่ะ
คือผู้พันเบิร์ตพยายามจะอธิบายชาวกัมพูชาให้เข้าใจแบบนี้นะครับ